ฮวงจุ้ยห้องนอนที่ดี ห้องนอนนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญแล้วก็จำเป็นต่อมนุษย์มากนะครับ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการที่จะพักผ่อน แต่ละคนจะใช้เวลาอยู่ในห้องนอนอย่างน้อย 6-10 ชั่วโมงต่อวันครับ ในทางฮวงจุ้ยแล้ว หากเราเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดนานๆ พลังงานของสถานที่นั้นก็จะส่งผลตรงต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือว่าลบนะครับในห้องนอนก็เช่นเดียวกันครับ หากสภาพแวดล้อมไม่ดีก็จะส่งผลให้ผู้นอนมีปัญหา เช่นนอนไม่หลับ อึดอัด ไม่สดชื่น หรืออาจจะเกิดโรคภัยต่างๆนานาตามมาครับ ฉะนั้นเรามาสรุปฮวงจุ้ยของห้องนอนที่ดีกันครับ 1. สะอาดอากาศถ่ายเทได้ดี เราควรที่จะเปิดห้องให้อากาศถ่ายเทจากภายนอกเข้ามาภายในได้อย่างน้อยวันละ 1-2 ชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นการไล่สิ่งที่ไม่ดี เช่นอากาศที่อับอับเหม็นเหม็น หรือว่าระบายความร้อนครับ แสงสีเสียงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ต้องไม่ให้รบกวนการนอนเพื่อให้เกิดการนอนที่หลับสนิท และเราก็ควรหลีกเลี่ยงห้องนอนที่อยู่ใกล้กับสถานที่ที่ก่อให้เกิดมลภาวะนะครับ เช่นกลิ่นฝุ่นควันต่างๆนะครับ ห้องนอนที่ติดกับถนนก็ไม่ควรนะครับ ถ้าห้องนอนเราอยู่ในสถานที่นั้นๆ ก็ควรที่จะแก้ไขนะครับ ข้อ 2 แสงสว่างครับ การปรับแสงสว่างให้กับห้องนอน ห้องนอนไม่ควรที่จะมีแสงสว่างจ้าเกินไปนะครับ เพราะความสว่างจะก่อเกิดพลังหยางทำให้ตื่นตัวไม่สามารถที่จะพักผ่อนได้เต็มที่ หลับก็ไม่สนิท หรือไม่ควรที่จะมีความมืดเกินไปนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับ ก็ไม่ควรที่จะมีความมืดเกินไป ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ให้มีแสงสลัวสลัวหน่อยก็จะดีนะครับ เพราะพลังหยินเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าหดหู่หงอยเหงา และอาจจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บได้ 3. รูปทรงของห้องนอน รูปทรงของห้องนอนเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เพราะในทางวิทยาศาสตร์จะสามารถสร้างความรับรู้ความรู้สึกให้กับผู้อยู่อาศัย รูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นรูปร่างที่สมดุลมากที่สุด สามารถกักเก็บพลังงานได้ดีแล้วก็ส่งผลให้การพักผ่อนของร่างกายดียิ่งขึ้นครับ 4. เพดานที่มีฝ้าหลุม เพดานที่มีฝ้าหลุมเนี่ยจะทำให้พลังงานที่หมุนเวียนในห้องเนี่ยเกิดการสะดุดแล้วก็ติดขัด อากาศไหลเวียนไม่สม่ำเสมอ หากเลี่ยงได้นะครับก็ไม่ควรมี หรือถ้ามีแล้วเนี่ยก็ไม่ควรนอนในบริเวณที่ตรงกับรอยต่อของฝ้า 5. อุปกรณ์ในห้องนอนคือตัวสร้างปัญหา นอกเหนือจากภายในห้องแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆภายในห้องนอนที่อาจจะสร้างปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ฉะนั้นควรเลี่ยงไม่ให้ร่างกายของเราอยู่ใต้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น โคมไฟ พัดลม เครื่องปรับอากาศ เพราะเป็นตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมต่อการนอนพักผ่อนนะครับ 6. สีก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายคนมองข้าม การเลือกใช้สีในห้องนอนก็ควรจะพิจารณาเพื่อให้ช่วยส่งเสริมพลังงานที่ดีเข้ากับตัวเรา การใช้สีนะครับ ควรใช้สีโทนที่ให้ความรู้สึกถึงความสว่าง โล่ง โปร่ง สบาย ทำให้รู้สึกถึงการพักผ่อนนอนหลับ คลายความเมื่อยล้านะครับ และถ้าหากเลือกได้นะ ก็ควรใช้สีที่เหมาะสมกับธาตุเกิดของแต่ละบุคคล จึงจะช่วยส่งเสริมพลังให้ดียิ่งขึ้น นอกจากสีของห้องนอนแล้ว สีของผ้าปูที่นอนหมอนต่างๆ ก็ควรคำนึงด้วยเช่นกันนะครับ 7. ทิศทางในการนอน เราไม่ควรหันหัวนอนในตำแหน่งทิศร้ายประจำปีนะครับ แต่หากหันก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่เป็นไร ส่วนตำแหน่งหัวเตียงก็ควรที่จะชิดกับผนังห้อง เพื่อให้เกิดความมั่นคงไม่หวาดระแวงขณะที่หลับ หากศีรษะนอนไม่พิงชิดผนัง อาจทำให้เกิดอาการทางประสาทได้ในระยะยาวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ควรหันหัวนอนไปทางห้องน้ำหรือสุขานะครับ เพราะห้องน้ำหรือสุขาเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยพลังงานหยินมากนะครับ โดยเฉพาะจะมีน้ำไหลผ่านตลอดไหลผ่านท่อ หรือผ่านชักโครกนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้สุขภาพไม่ดีในอนาคตระยะยาวได้ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับ ปลายเท้าก็เหมือนกันนะครับ ไม่ควรที่จะมีกระจกบานใหญ่ เพราะถ้าหากคุณตื่นกลางดึกนะครับ อาจทำให้เกิดความตกใจได้เมื่อเห็นเงาสะท้อนในกระจก และปลายเท้าก็ไม่ควรที่จะตรงกับประตูทางเข้าทางออกนะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดของห้องนอนที่เราจะนอนนะครับ ก็คือตำแหน่งที่เราสามารถมองเห็นได้ว่าใครเข้ามาจากประตูของห้องได้ สิ่งละอันพันละน้อยพวกนี้นะครับ เราไม่ควรมองข้ามในเรื่องของห้องนอนครับ